ไอ้เหี้ยมันโกงเหมือนกันเลยเมื่อกี้ นายเลือกเลยเออต้องงั้นดินะ ไอ้สัตว์แต่อย่ายุ่งกับเอ้ยลูกน้องกูไปไหนวะเซ็ตหยออะ
มันเลือกกูนะนะยิงกูใหญ่เลยเนี่ย
มันเลือกกู
ไอ้เหี้ยมันยิงกู
มันเรียกตัวโจ๊ก
มันเลือกกู
ยิงกูใหญ่เลยไอ้สัตว์เอ้ย
มันเลือกกู มันเลือกกู
มึงดูดิมันยิงกูเดียวเห็นไหมเนี่ย
มันเลือกกู
ตัวโจ๊ก
มันเลือกมึงจริงแดงมันเลือกมึงจริง อ่ะดิ มึงอย่าไปยอมแดงให้มันตีฝ่ายเดียวเลยวะ
โอ้ กูไม่ยอมอยู่แล้ววันนี้
เออ
มาดิ
มาดิ ออกมาออกมาพี่ตามาพี่ตามาให้มารอดิ อ่ะดิ อ๋อเดินแล้วแดง เอามาดำเรียบร้อยดิ
โอ้ยไอ้เหี้ยดำ
ไอ้แดง skill ดำ
แดงเลือดมันไม่ลดเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยแดงเล่นปิ้นอ่ะ
มาตามันเยอะเล่นฟรีนี่ก็ได้
ไปได้อยู่ได้อยู่ วิ่งหนีเป็นลูกหมาเลย
เรียบร้อยดิเรียบร้อยดิเรียบร้อยดิ
อ่า
เรียบร้อยดิ
มาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยได้เจมาวะได้เจมาวะ
ยอม
เสียเจ็บมาแล้ว
มาดิ ต้นหมุนดิหมุนจะหมดอีกแก้ว
เอาใหม่ดิให้หลุดด้วยดิ
มาดิมาดิมาดิ
ไปโยกของมาเปล่า
ยกของพี่
ไม่หรอก
เอ้ยนาตีเข้ามดเชื่อผมดิไหวนะไปลุย
มาเดี๋ยวกูเซลฟี่กันตันให้
เอ้ยกูพิมพ์
มาดิจะหมดแล้วนะเนี่ย
ให้กูพิมพ์เป็นภาษาต่างดาวอะ
ขอ
เฮ้ย
ออกไปเลยเดินออกไปเลย
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวเลย
แอคเซลฟี่กันตันได้กันการเดียนให้กัน
เออ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันบัฟเสกจังเนี่ยไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
เฮ้ยเซลฟี่ไอ้ต้นซับหน่อยดิต้น
แต่กูจะหมดอีกทีเลย <laughs> กูจะหมดแล้วมึงเอาเรื่องเนี่ย
ไอ้เหี้ยนัดกลัวแล้วนะเร็วๆ
เอ้ยไม่กลัวหรอกมาดิมาดิ
ไอ้เหี้ย
นัดอยากกัน
ให้มา
นัดขนลุก
ตันเปล่า
เดินมาดิ
หมดแล้วนะ
อยากกันตันวะนัด
ไม่ต้องใช้ไอ้เหี้ยเนี่ย
1-1แล้วเอ้ยเดี๋ยววะฮัลโหลอะไร
บัฟเซลฟี่กูก็ตายดิ
เอาไอ้เหี้ยมันเป็น skill มันอะ
อ๋อไม่ได้ได้
เอาเดิมๆก็ได้
มาหมดละหมดละพี่ไม่ได้บอกหมดไอ้หมดละหมดละหมดละ
เอาดิ
พ่อมึงอะ
เออกระแทกหน้ามันเออแปลงร่าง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 ปิดตาก่อนโดนหนูเลย
ไอ้มันอมตะ
โป๊ะ เออแค่นั้นแหละ
นี่ดูกูเดินเล่นด้วยแดงดูดิกูเดินเล่นด้วย
เออ
แค่นี้ไอ้เหี้ยนี่
ยากตรงไหนวะยากตรงไหนวะเดี๋ยวยากตรงไหน
ไอ้เหี้ย ไอ้ตา <laughs> ไอ้ตาแดงจะแก้กับมึงป่ะน่ะมาเลือกมึงก่อนน่ะ เจ
ว่าไง
2-1เลยบอกเฮ้ย ชนะบอก2-1เลย มันเอาปืนมานี่ผมแปลงร่างไม่เป็นเลยนะ
เดี๋ยวเบอร์หนึ่งฟินิกซ์กูแพ้ ผมผิดหวังกับพี่เจมากครับ
หมดแล้วแล้วล่ะเชื่อ
หมดแล้วหมดแล้ว
นี่กูได้ ไอ้แดงคำมันจะเอาอะแดงมึงดูแดงคำนะ ไอ้กูแค้นลง
กูแค้นไอ้เหี้ย กูแค้นตรงนี้นะมึงทำให้กูเป็นแบบนี้นะไอสัตว์
ลุยยังเราลุยยังอะไรเงี้ย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ติดเปล่ากูบอกก่อนเลย
มาแล้ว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 
เฮ้ยนี่มาล่อกูแล้วพี่สาว
มาแล้ว
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมาล่อกูกับ
อะไรนะ
แต่เนี่ยไอ้เหี้ย
จริงผมเลย
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เวน
เหี้ยบอก มึง
หวยจังไร